สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่าน ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพนำเสนอพามาลงเตามาชมกัน ครับ วันนี้เป็นวันที่ เรียกว่า พายุ เริ่ม เริ่มเบาแล้วนะก็ นะแต่ว่ายังมีครึ้มอยู่ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่ ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพหรือหม่องผู้เสงก็มาลงเตานะครับ นี่คือสภาพของเตาเรา อันนี้เป็นเศษถ่านเปลือกถ่านที่ลงเหลือเล็กน้อย นะเราก็จะมา ไม้ลงเตาแล้วตอนนี้เราเคลียร์เรียบร้อยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เรา เรียกว่า ได้เก็บถ่าน นะแล้วก็มีเขาเรียกว่า ตะขาบมันหล่นไปแต่เราหาไม่เจอนะเขาคงจะปีนออกได้นะ เนี่ยลักษณะเนี้ยเขาน่าจะปีนขึ้นได้นะนี่เคลียร์เตาเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ นิดนึงนะครับ อันนี้คือเศษถ่านไม้ถ่านที่เหลือ เป็นไม้ชั้นแรก นะและส่วนใหญ่อันเนี้ยก็จะอยู่ แถวแถวนี้ พื้นราบอ่ะ ก็คือเนี่ย เขา เป็นถ่านไม่หมดนะ เป็นแต่มันไหม้ไม่หมด มันเหลือนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ถ้าเอาไปจุดนี่มันจะเป็นควัน คนใช้ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้ก็ เราก็มาวิเคราะห์กัน ก็คือช่องเรามีแต่ช่องลมกลางช่องข้างสองข้างมันหายไปแล้วเพราะเราขยายขยาย ขยายเตาแต่ว่าระหว่างไม้ซ้อนกันนะเราจะแหวกให้มีช่องว่างเข้ามานะครับโอเค เรามาดูกัน มาดูไม้ ทุกคนใช้ถ่านชอบ ชอบไม้ เนื้อแข็งไม้เนื้อแข็งที่มาเผาถ่านตอนนี้เราจะลงกันก็คือมี สะเดา สะเดานี้อันนี้ท่อนใหญ่นะท่อนใหญ่ๆเราก็จะไว้ชั้นบนเลย นะและที่ ย่อมลงมาแต่เป็นไม้เนื้อแข็งก็คือ นี่ครับไม้ประดู่ นี่กองเล็กละ เริ่มนานละสี่ห้าเดือนแล้วนะนี่ไม้ประดู่อันนี้กองไม้ประดู่ทั้งนั้นเลย นะครับ นี่ไม้ประดู่ หญ้าขึ้นรกแล้ว นะฝนตกชุกนี่ นี่ก็มีนี่เป็นไม้นะครับไม้อยู่ใต้หญ้าประดู่ทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ไม้ ไอ้อะไรนะ ลำไย ลำไยต้นหนึ่ง เออ ลำไยอันนี้ลำไยก็ไม้เนื้อแข็งเหมือนกัน นะสามไม้ละ ตอนนี้หน้าที่จะเป็นเตาที่มีแต่ไม้เนื้อแข็งนะ แต่ก็ยังมีนะเดี๋ยวไปดู มีไม้เนื้อเนื้อปานกลางก็คือ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่เหมือนกัน กิ่งไม้ประดู่ นี่คือ ต่อไปนี่คือไม้ขนาดปานกลาง เปลือกคล้ายมะดุประดู่เลย แต่ว่ามันร่อนไปแล้ว ใบก็คล้ายกัน แต่ว่าเขาเรียกชื่ออะไรจำไม่ได้ แต่เนื้ออ่อนกว่านะครับ แล้วก็มากองนี้ กองนี้ กองนี้จะเป็นไม้ มะขามป้อม นานแล้ว ก่อนเข้าเลยเนี่ย เริ่มผุแล้ว ต้องใส่ อันนี้ก็เป็นคละกัน สะเดามั่ง ไม้เบญจพรรณทั่วไปบ้าง นี่หญ้าขึ้นคุมหมดเลย เดี๋ยวเราก็จะเอากองนี้ลงก่อน ตามด้วย ประดู่แถบนู้น แล้วก็ กองนี้ต้องเอาลง เริ่มผุมาแล้ว ต้องเอาเผาถ่านก่อน แล้วก็ตามด้วยประดู่แล้วก็ไม้สะเดา โอเค คลิปนี้ มาพาเพื่อนๆลงเตา อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ นั้นเตานี้ เรียกว่าเตาซิ่งเตาอบ เข้าปีที่นี่จะครบสองปีแล้วนะ เตาลูกนี้ จะครบสองปีแล้ว แต่ก็ต้องมีซ่อมแซมนะ มีการทรุดทลายบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังโอเคอยู่ นะ ถ้าถ้ามันเสียหายมากเราก็จะใช้ปูน หินใส่เยอะๆนะ แถบนั้นนะเป็นผนังปูนนะ เราโปะเข้าไปตามดินทลาย แล้วเขาก็อยู่เลย ไม่ไม่ไม่ถล่มเลย โอเค อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ พามาลงเตา ยามที่ฝนเบาลงและพายุเบาลงแล้วครับ สวัสดีครับ